สวัสดีครับเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมพามาดูบ้านนะครับ เป็นบ้านมือสองเป็นหมู่บ้านนันธารานะครับทำเลอยู่ที่ธัญบุรีคลอง8นะครับ สำหรับบ้านหลังนี้ที่ผมพามาชมนะครับ เป็นบ้านแฝดนะครับสเปคบ้านเนี่ยอยู่ที่ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ แล้วก็มีห้องโถงด้านล่างนะครับ 1 ห้องครัวนะครับ ด้านหน้าสามารถจอดรถได้ 1 คัน บ้านแฝดที่ผมพูดถึงนะครับสไตล์บ้านเดี่ยวนะครับ ไม่มี ผนังบ้านที่ติดกับบ้านเพื่อนบ้านนะครับ ก็ประมาณอารมณ์ประมาณบ้านเดี่ยวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมข้างในตัวบ้านกันนะครับ
ส่วนของหน้าบ้านตรงนี้นะครับ หน้าบ้านนี่จะกว้างประมาณ 11 เมตรนะครับ ลึกประมาณ 13 เมตรนะครับ ถนนเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยก็จะกว้างขวางนะครับ สังเกตว่ารถจอดทั้งสองฝั่งเนี่ย มีรถเข้าออกได้สบายอยู่นะครับ เป็นบ้านแฝดที่สไตล์เนี่ยประมาณบ้านเดี่ยวเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ไม่มีส่วนที่ติดกับเพื่อนบ้านนะครับ อย่างด้านข้างตรงนี้ก็ทั้งตัวหลังคานะครับตัวหลังคาแล้วก็ตัวผนังบ้านเนี่ยไม่ได้ติดกับเพื่อนบ้าน ที่จอดรถภายในบ้านเนี่ยก็ถ้าเป็นอีโคคาร์เนี่ยก็จอดได้ประมาณ2คันนะครับ ถ้าเป็นคันใหญ่เนี่ยก็คันเดียวเนาะ พอเราเปิดเข้ามาในตัวบ้านนะครับ ทางซ้ายมือของเราเนี่ยจะเป็นห้องเก็บของนะครับ ซึ่งเป็นห้องที่อยู่ใต้บันไดนะครับ ห้องเก็บของก็ จะมีข้อดีคือเก็บของที่ไม่ค่อยจะได้ใช้เท่าไหร่นะครับ เราก็เก็บไว้ข้างในนี้เพื่อเป็นระเบียบในบ้านของเรานะครับ จะดูไม่รกเท่าไหร่ พอเข้ามานะครับ ทางขวามือเนี่ยก็จะเป็นห้องโถงใหญ่นะครับก็เอาไว้สำหรับ จัดวางโซฟารับแขกนะครับ ตัวบ้านนี้ก็เจ้าของบ้านจะแถมแอร์ให้1เครื่องนะครับ ก็ขนาดที่ 22,000 BTU นะครับ แถมให้เลยนะครับ ใช้งานได้ปกติเย็นเหมือนเดิม ห้องโถงใหญ่นะครับ ห้องโถงใหญ่ จัดวางเป็นโต๊ะกินข้าวก็ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นแล้วก็จะมีห้องน้ำนะครับ ดูห้องน้ำเนี่ยก็ ข้างล่างเนี่ยห้องน้ำข้างล่างเนี่ยดูใหญ่นะครับ เข้ามานี้โอ้โหสบายอาบน้ำนี่ได้สบายเลยครับ มีผนังกั้นตรงนี้สำหรับ อาบน้ำด้วย แบ่งเป็นโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งนะครับ ตัวบ้านนี่ยังดูใหม่อยู่เลยนะครับ ตัวนี้เป็น ครัวนะครับ ครัวก็จะเป็นครัวปิดนะครับ แล้วก็ มีประตูปิดตรงนี้เพื่อไม่ให้กลิ่นที่เราทำอาหารเนี่ยเข้ามาในภายในตัวบ้านนะครับ ก็ค่อนข้างจะโอเคเนี่ยนะครับ ในสเปคของบ้านนะครับ อย่างครัวเนี่ยก็จะมีประตูออกไปข้างหลังบ้านนะครับ หลังบ้านก็ไม่ได้ติดกับเพื่อนบ้านนะครับ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เลยเนาะ เป็นบ้านแฝดที่ ค่อนข้างที่จะเหมือนบ้านเดี่ยวเหมือนกัน พื้นที่เนี่ย 40 ตารางวานะครับ 40 ตารางวา แถม ปั๊มน้ำ แทงน้ำนะครับ ใช้งานน้ำกับไฟได้ มาถึงก็ จัดเตรียมเฟอร์นิเจอร์บางส่วนนะครับ ตู้เตียง โซฟานะครับ ก็อยู่ได้ ไปเดี๋ยวไปดูข้างบนกันครับ ชั้น2นะครับ ชั้น2ก็จะมี3ห้องนอนแล้วก็มีอีก1ห้องน้ำนะครับ3ห้องนอนนี้ก็จะมีห้องนอนเล็ก2ห้อง ห้องนอนใหญ่1ห้อง ทางขวามือเราตรงนี้นะครับ ขวามือเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนเล็ก ก็มีแถมผ้าม่านให้เรียบร้อย ติดม่านให้เรียบร้อยนะครับ พื้นนี่ก็ดูสะอาดสะอ้านเลยนะครับ พื้นใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ห้องน้ำด้านบน ห้องน้ำข้างบนก็คล้ายๆกับข้างล่างนะครับ แต่ก็จะเล็กกว่าข้างล่างนิดนึงครับ ตอนนี้เป็นห้องนอนเล็กนะครับ ห้องนอนเล็กก็แถมผ้าม่านให้เหมือนเดิม ต่อไปมาดู ห้องนอนใหญ่นะครับ ห้องนอนใหญ่ก็ความยาวนี่ก็เท่ากับตัวบ้านเลยนะครับ ตั้งแต่หน้าบ้าน ถึงท้ายบ้านนะครับ ติดผ้าม่านให้เรียบร้อยนะครับ แถมแอร์ให้อีก1ตัวนะครับ ขนาดที่ 18,000 BTU นะครับ ห้องนอนใหญ่นี่ก็จะมีระเบียงมาที่หน้าบ้าน แล้วก็จะเห็น วิวข้างหน้าบ้านนะครับ ก็จะเป็นเพื่อนบ้านอีกฝั่งตรงข้าม แล้วก็ด้านข้างนะครับ ระเบียงก็กว้างประมาณ 1 เมตรได้ครับ ยาวก็ประมาณ 3 เมตร อันนี้ผมกะด้วยสายตานะ
เป็นยังไงกันบ้างครับชมบ้านกันเรียบร้อยนะครับสำหรับท่านที่สนใจบ้านหลังนี้นะครับจะขอเข้ามาชมบ้านจริงๆก่อนก็ติดต่อมาทางเพจหรือว่าโทรหาผมโดยตรงได้นะครับสำหรับท่านที่อยากจะยื่นสินเชื่อทางธนาคารก็สามารถปรึกษาเรื่องของ เครดิตในการยื่นสินเชื่อก่อนที่จะยื่นแบงก์จริงๆได้นะครับผมก็จะคอยช่วยเหลือด้านเอกสารตรงนี้ให้นะครับหรือลูกค้าบางท่านอยากจะ เป็นลักษณะการกู้ร่วมนะครับกู้ร่วมกันจะเป็นคู่รักหรือว่าแฟนหรือว่าพี่น้องหรือพ่อกับลูกแม่กับลูกอย่างเงี้ย ก็สามารถปรึกษาก่อนได้นะครับสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับสวัสดีครับ